ปังหลายเด้อ ก้อย นฤมล ขึ้นแท่นเจ๊ดัน ส่งลูกสาวเข้าวงการ-อนาคตนางเอกช่อง3 เห็นหน้าเห็นตากันมานานมากแล้วล่ะค่ะ สำหรับนักแสดงรุ่นเก่าอย่างก้อย นฤมล พงษ์สุภาพที่ฝากผลงานผ่านหน้าจอโทรทัศน์ไว้ให้ได้รับชมมากมาย และถึงแม้ว่าในตอนนี้เธอเองจะผันตัวมาทำธุรกิจส่วนตัวเปิดร้านอาหาร แต่ในเรื่องงานในวงการบันเทิงก็ยังไม่ทิ้งหายไปไหน แต่สำหรับตอนนี้แม่ก้อยได้ส่งไม้ต่อในเรื่องการแสดงให้กับลูกสาวคนสวยอย่าง ออม-นรวรรณ เศรษฐรัตนพงศ์ ที่ตอนนี้เรียนไปทำงานไป ล่าสุดถ่ายละคร 4 เรื่องติด แถมยังต้องเรียนออนไลน์ตลอดเวลา ขนาดมาเข้าคอร์สกับรมย์รวินท์ คลินิกยังคว้าแท็บเล็ตขึ้นมาเช็คชื่อรัวๆเพราะคุณแม่เทรนไว้เรื่องเรียน เรื่องงาน ห้ามขาด ลา มาสายเด็ดขาด แถมในเรื่องความสวยยังถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะเลยล่ะค่ะ